ฮัลโหล อยู่กับพลอย PS The Journey ค่ะ กลับมาในช่วง PS sum up อีกแล้วค่ะ วันนี้จะมารีวิวเครื่องครัวค่ะ สั่งซื้อเหมือนเดิมในแอป Shopee นะคะ นี่ค่ะ ชุดช้อนส้อมมีด
น่ารักมากๆเลย ขัดมันขัดเงามาอย่างดีค่ะ
ตัวนี้ราคาเซตละ หกสิบห้า บาทค่ะ ถัดมานะคะเป็นเซตตะหลิวและทัพพีค่ะ อ่ะ ให้ดูทัพพีกันก่อนนะ ตัวทัพพีน่ารักมาก
แล้วมันเงามากนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือไม้ค่อนข้างหนา
แข็งแรงมากๆเลย ตะหลิวแบบโค้งค่ะ
ลักษณะจะเป็นโค้งๆแบบนี้นะคะ เขาก็ขัดมันเงามาดีมากเลยค่ะ
ตัวข้อตรงนี้ก็ค่อนข้างหนานะคะ ก็คิดว่าน่าจะแข็งแรงใช้ได้ดีเลยละค่ะ ถัดมาค่ะเป็นตะหลิวแบบแบนค่ะ
ตัวนี้ก็ขัดมันเงามาอย่างดีเช่นกันนะคะ
แต่ตัวเนื้อไม้อาจจะบางกว่าตัวเมื่อกี้สักนิดนึงค่ะ
สามชิ้นนี้ถามว่าคุ้มไหมคุ้มนะคะ
หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาทเองค่ะ
หกชิ้นนี้นะคะ รวมส่งแล้วอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบห้า บาทค่ะ